นานว่าแล้วฟองน้ำไปไหน เดี๋ยวฟองน้ำเข้ามาทำไม
ตามติดชีวิตคูก้า
ฟองน้ำเพิ่งซื้อมาใหม่
กินได้ไหมนะไม่อร่อย
อืมมันกินยากไอเนี่ย
<laughs> ไม่อร่อยไม่อร่อย อ้าวลองดูต้นนี้ซิอร่อยไหม ไม่ชอบ เดินเก่งนะนี่ คูก้า ไปไหน อ้าวชิมซิอร่อยไหมต้นนี้ ผักบุ้งมันกินไหมไม่เอาผักบุ้งมาให้มันกิน
มันให้มันกินเยอะไม่ได้ผักเนอะมันจะอันเนี้ยส่วนมากให้กินยาก
อืม
มันชอบกิน กระเจี๊ยบเขียว
อ่ะเดินไปหาต้นกระเจี๊ยบละ อ่ะอันนี้อร่อยไหม เอาหญ้าอันนี้อร่อย อันนี้ลูกใต้ใบอร่อยไหม
อืมเออ งับงับ
อืม